ไปลอยตำบักหุ่งมาแต่ยามใดบัดนี้ ไปลอยตำบักหุ่งมาแต่ยามใด
โอ้ ก็ไปนั่งอยู่ว่าสินอนก็เลยบ่นอนก็เลยลอยออกไปซอยบักหุ่ง
โอ
ซอยบักหุ่ง้มาไปสุกเล็กข้าวเดียว
เบิ่งพี่น้อง
เลยบ่แซ่บ
ยายตุ๋ย
บ่แซ่บก็กินโลด
โอ้ยแซ่บแล้วยายตุ๋ยอั่น มาหยิบผ้าให้เลา มาตัดเป็นกางเกงให้เลาเลาไปแอบตำบักหุ่งไปแอบตำอันนี้ให้ยายตุ๋ยเบิ่งดูอื้อยายตุ๋ยซิมแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บ
เอาเอาน้ำขนมมาหยอดจักหน่อยบ่
บ่มันมันสิมันสิแซ่บนำน้ำยาเอ้ยน้ำปลาร้าคุณแม่นั่นล่ะน้ำปลาร้าคุณแม่มันแซ่บแซ่บ
เออเอาล่ะแม่ก็เฮ็ดคนดีดีแม่บ่ใส่น้ำหลาย
อืม
ใส่ปลาแดกหลายๆแล้วก็ ต้มให้มันข้นๆกินเลยแม่
คุณแม่มานั่งเป็นหมู่แหน่โอ๊ย
ฮะ
มานั่งกินเป็นหมู่แหน่มันสิแซ่บไปกินผู้เดียวมา
กินเลยแม่ไปเอาแม่กินน้ำกัน
อืมพี่น้อง ตาสว่างเลยบัดนี้เนี่ยยายตุ๋ยมักแบบนี้ล่ะพี่น้องบักหุ่งน้อยน้อยๆน้อยๆเด้ แล้วฝานแบบว่า ฝานเปลือกเบิดแหน่บ่เบิดแหน่จั่งซี้พี่พี่น้องยาย
เอาบ่เขียวบ่ล่ะแม่ไปเอาเขียวให้
บักเขือ
ฮะ
โอ๊ยขี้คร้านกินมันหลายมื้อเช้ากินหลายคักหรอกคุณแม่
เป้าดิ
อือ
เป้าก็บ่ไปเก็บ กินเลย โอ้ยเกี่ยวกับมันอีกได้ดีอีกแล้วแม่เอ้ย
มันบ่ขมเด้
ไม่ได้ก็ดีถามไม่เอาหึ
มากินเป็นหมู่แหน่เห็นว่า เบิ่งเพิ่นตำมาให้ฮอดสองจาน บักหุ่งน้อยน้อยน้อยๆหลอดๆพี่น้องจ๋า เลาว่าฝานนั่น
มันแข็งมันบ่มีโกนบ่มีโกนเลยแม่
ฝานเปลือกก็บ่ได้ว่าซั่นเลาว่าเลาอั่น
แต่หยัง
มันได้ทอนิ้วโป้นี่พี่น้องเอ้ยบักหุ่ง
แต่แรกมันเป็นตะบกฮงผูเวลาเลยมาตอนนั้น
กินคำใหญ่ๆโลดพี่น้อง
มันตัดแล้วมันปรุงขึ้นมาใหม่เป็นว่ามันตำแซ่บมันกรอบก็กรอบอีหลีเด้อ
อือ
กินเลย ตำหวาน เลย
ตำแล้วบ่มากินเป็นหมู่
เห็นนี่ขนมเสร็จแล้วเลยว่าไปเอากุ้งมา บ่มีหมองกินแล้วแม่มันได้เบิดมันบ่โกน
มาพี่น้อง
ดันพอรออยู่
กินตำบักหุ่งนำกัน ยายเลาก็ย้านยายตุ๋ย
ไม่ใช่ว่าแม่ว่าเดี๋ยวให้นางไปตำตำด้วยเดียวก็กินบ่เบิดผู้เดียว มันหน่อยเนี่ยในเลยเห็นว่าหน่อยคงเขาหน่อยค่ะแม่เลย
ยายเลาว่า บักหุ่งน้อยน้อยๆเป็นของเขาน้อยขาแม่
คงเขาหน่อยค่ะแม่บ่คงหมู่นี่
คุณแม่คือจั่งอั่น อันฝานเปลือกออกบ่เบิดนี่นี่ฝานเปลือก
เขียวเปียกมันล่ะแม่ยันมันเข้าหลายมันขูด
โอ้
ขูดแล้วเขาเลิกโพดแม่ก็เลยขูดบ่น้อยๆแน่
บักหุ่งน้อยๆพี่น้องเดี๋ยวยายตุ๋ยสิพาไปเบิ่ง
เลยขูดเอา เลยขูดเปียกเขียวพอเขียวเขียวอยู่
ยายเลย ยายเลาย้านนั่นย้านมันออกเบิดเลาก็เลยขูดเอาพี่น้องแต่ได้โตนสาดเอา
แค่ไปฟันเขาเลิกกันเดียวเบิดไปคือ
อืม
ก็ได้ขูดขูดเด้อ
แต่ว่าก็บ่ขมเดะ
มันบ่ขมดอก
อืม บ่ฮู้ในตอนนี้มือนี่คือยายตุ๋ยว่านี่ สว่างเลย
เราสมเนาะนั่งนั่งต้องเฮ็ดสมกว่านี้เนาะ
แซ่บแล้วคุณแม่
มันมันบ่สม
ยายตุ๋ยนั่งอั่นเย็บผ้าอยู่ ตาก็สิหลับพี่น้อง
เขาเวลาตำก็ทั้งเฮ็ดเผ็ดทั้งสม
ยายเราก็เลยไปหาแนวมาให้กิน อันมีหอบักม่วงเด้พี่น้อง นี่เบิ่งบักม่วง บักม่วงยายเราอั่น อยู่ต้นของเราเองอ่ะล่ะ มันหลายคักหลายบัดนี้เราเลยว่า มันนั่นสุกแล้วก็กินบ่เบิด เอาหน่วยดีไป ก็มีแต่กระรอกมากินว่าซั่นว่ายายตุ๋ยก็เลยบอกว่าให้เรา ปอกแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วใส่ไว้ยายตุ๋ยตั้งสี่ถุงมีแต่ถุงใหญ่ๆพี่น้องจ้ายายตุ๋ยกินว่าซั่นมื้อละสองถาดจังซี่เลยพี่น้องสองถาดอันนี้กินใกล้เบิดแล้วนี่ แซ่บๆบ่ม่วงอีหยังแม่
ม่วงเขียวใหญ่
ม่วงเขียวใหญ่
แต่ว่าซื้อแล้วไปตำลงแขกอยู่นั่นน้ำเด็กหน่อยเพราะนั้น กินน้ำกันหลายๆคนสิแซ่บบ่มีหม้องสินั่งเนาะ
ให้บ่ได้ดอกเวลาเขา
บ่มีหม้องนั่งมันแคบ
เวลาเขามีแขก อืมเวลาเขามีแขก เขาบ่ฮู้ดอกว่าแขกสิมายามใด
เอาหยังมากินกับตำบักหุ่งเอาแคบหมูเลย
ยายเราอยาก
ตำดีๆ
เราอยากเอาอั่นบักหุ่ง ไปกิน
แต่ว่ามื้อวันเสาร์ตำบ่มันสิไปหยังเฮา
ไปกินตำลงแขกอยู่กับเด็กน้อยอยู่ร้านร้านนวด
ตำแซ่บๆตำไทยก็แซ่บได้แม่แม่ก็มักอยู่ตำไทย
แซ่บก็กินด้วยยายตำให้กิน
เล็บตีนนี่ยังเขาไปอ่านธรรมดำตีเทเลย ใส่เกือบบัดนี้ล่ะ ใส่เกือบผ้าใบอันแม่เอาไปใส่ลุยขี้ตม เล็บเขาในเล็บ
คุณยาย
แซ่บบ่แม่
แซ่บค่ะคุณแม่
<laughs> เห็นมาลงบ่เป็นก็แซ่บ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขนมเส้นยังหัวหนึ่งบัดนี้ ขนมเส้นสามหัว เอาใส่ตำใส่บะฮุ่งอีกหัวหนึ่ง
ขนมเส้น ขนมเส้นน่ะที่ยายเว้าถึงน่ะ
บีบทีละหน่อยซ้ำนี่แหละมันยังก็แซ่บ
อืมบีบทีละหน่อยซั่นยายตุ๋ยซื้อเป็นไอ้ ขนมเส้นแห้ง บ่แม่นของขนมเส้นบ้านเฮาได้เป็นเส้นหมี่เป็น เป็นของเกาหลีน่ะพี่น้อง มันนิ่มดียายเรามักเราเคยไปเราเคยไปบ้านยายตุ๋ย ไปบ้านยายตุ๋ยแล้วบัดนี้ยายตุ๋ยเลยต้มเฮ็ดขนมเส้นสู่เราเราว่าขนมนี่แซ่บ เราว่ามันนุ่มดีมันเข้าน้ำเข้าพริกเข้าเกลือยายตุ๋ยก็เลยซื้อมาให้เราถุงนึง ว่าสิมาซื้อมาสองถุงละถุงละครึ่งโลครึ่งเนาะ กระเป๋ายายตุ๋ยมันแพ็คบ่ได้หลาย ก็เลยมาบ่ได้ แซ่บบ่คุณแม่เบิดแล้วเนี่ย
แซ่บเลย บักฮงก็อึดอยากว่าซั่นโอ๊ยปลูกบ่ได้ก็บ่ได้กินจักเทื่อ บักของอีนี่บ่เป็นคือของแม่เด้คันมันบ่ตกกับโลกก็มาเป็นยอดปูดยอดงอไปทั่วแม่ล่ะ ไอ้นี่ให้มาแล้วก็เป็นคือกัน แต่มันเป็นน้ำพันธุ์นั้น ไอ้นี่ก็ให้มาสองต้นสามต้นก็บ่มันเป็นคือกันยอดงอคือกัน
ตะเลโตนซ่า สมพ่อยายตุ๋ยว่า
ผู้เที่ยตัวก็โลกบาดนี้มันเป็นยอดงอ
เส้นบักฮุงคือยังเขียวแท้ คือมากิน
กินแล้วกินแล้วนั่นแหละ กินเลย
หาตั้งแต่แนวให้ลูกกิน
อยากให้นั่งกินจะได้ว่ามันเป็นของอยาก
พุ่นอยากเฮ็ดให้นางกินซื่อว่าซั่นว่า ก็อย่าให้นางกินหลายหลายนางก็สิได้กิ่งกลับบ้านน่ะจักอีหยังแหน่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาปกติแล้วยายตุ๋ยอยู่บ้านก็ กินข้าวเช้าก็ เกือบเที่ยงพุ่นเด้พี่น้องยายตุ๋ย อันนี้คุณแม่ เพิ่นจัดการตั้งแต่ลูกชายไปเฮ็ดงานเพิ่นลุกมาตั้งแต่หกโมงพี่น้องจ้า บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอก ยายตุ๋ยบอกว่าแต่กี้นี่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้ลูกชายยามมื้อเช้าบัดนี้ยายตุ๋ยเลยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวดอก จังมันนั่นยามมื้อเช้าน่ะเอาข้าวโอ๊ตมาต้มแล้วก็มีผลไม้มีหยังใส่เอา บัดนี้ก็เลยแบบนั้นเลยเฮ็ดแบบนั้นล่ะ น้องชายยายตุ๋ยก็ กินข้าวโอ๊ต แต่ว่าแม่ยายตุ๋ยก็ ตื่นขึ้นมาก็มาจัดการให้คือเก่าพี่น้องแล้วมักมักงมให้ลูก <laughs> บ่ได้เฮ็ดบ่สำบ่สำบายใจ เรามาเฮ็ดเอง ยายตุ๋ยมาอยู่นี่คือกัน เราก็เฮ็ดให้ จักแม่นหยังแล่นหานั่นหานี่ให้ลูก ย้านแต่บ่ได้กิน แม่สองจานเบิดเลยนี่
ใช่เลย แล้วว่ามีน้ำ
สองจานเบิดสองจานเบิดเลยนี่
กินเลยแม่กินเลยกินเลยกินเลย
กินสองจานเบิดเลยผู้เดียว
ดีกว่าอยู่เป่าๆแม่เอ้ย
บุ้ย <laughs> กินโรตีกูอยู่เปล่าๆซั่นเพิ่นว่า มันบ่แม่นซั่นแล้วล่ะคุณยายเอ้ย เห็นบักฮุ่งมีเปลือกจั่งซี้คือเห็นตอนยายตุ๋ยท้อง ท้องลูกสาวอะยายตุ๋ยอยากกินตำบักหุ่งแต่ว่า บ่บ่มักบักหุ่ง หน่วยใหญ่มักบักหุ่งสายแล้วเอามาขูดเปลือกเอาแล้วก็ตำใส่ใบบักขาม กินมักแปลกๆยายตุ๋ย มักจั่งซั้นแล้วก็มักแตงกวานำ บักหุ่งหน่วยใหญ่บ่กิน ผู้ใดบ่รู้จักบักหุ่งสาย บักหุ่งสายก็คือบักหุ่งหน่วยน้อยๆพี่น้องมันเป็นสายเป็นสายเนาะ เอามาขูดเปลือกเอา ก็เยี่ยมแต่คุณแม่ หือ เอามาหลายอันแต่ตอน บ่กินน้ำอะ
แม่ว่าตำบักหุ่งแล้วเอาปลานิลเผามากินกับแม่แม่สิแซ่บอยู่เด้
อยากว่าเดี๋ยวสิพากิน
มื้อวันเสาร์กันเฮาบ่ไปหยังไป เอาบักหุ่งมาตำจักหน่วย ปลาซื้อปลาเผามาจักโต มากิน
เอาปลาดุกไหมแม่ อยากกินย่างปลาดุก ปลาดุกก็ได้ปลานิ่นก็ได้หรอวะ ปลาหุ้งกรอบพี่น้อง กรอบดี หืม บักม่วง บักม่วงแซ่แข็มก็ธรรมดาพี่น้องจ๋ามันสิมีน้ำอยู่ในนี่เนาะ แต่ว่า ก็แก้ขัดได้เด้อ แก้ขัดได้ ถ้าบ่มีบักม่วงแต่ว่าตอนนี้บักม่วงแพงๆยายตุ๋ยไปเบิ่งอยู่ในห้างอะโลละร้อยพี่น้องจ๋าบักม่วงเขียวเนี่ย ดีที่ยายโล เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้ก็กินแซ่บอยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ
โอ้ยเป็นนางบุญแมงคุณโลดนี่แม่ขอบคุณโลด
ขอบคุณหลายๆสาธุ บ่ไม่เมียนให้ได้สิเมียนเองน่ะยมย่อยมย่อหรอกพี่น้องบ่สิเมียนเอง
<laughs> มา เอา
<laughs> เห็นบ่
เที่ยวกันไปถัดแม่
กินแล้วก็สิมาเมียนให้กันอยู่
แม่สิไปล้าง
โอ้ย จังซี่ล่ะ
กินเฮ็ดเวียกนั่งโลดเอากินเบิดแม่ไปล้างเอง
บ่บ่บ่เดี๋ยวเฮ็ดเองล้างเอง นั่งอยู่ตื่นเนี่ยโอ้ยนอนเนี่ย
ฮะ
นอนเนี่ยอยู่ซื่อเนี่ย
นอนสามรอบแล้วบ่ทันหลับ
แค่นี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวยายตุ๋ยไปล้างถ้วยก่อนเดี๋ยวแม่ยายตุ๋ยสิจัดการ <laughs> ซาบ่ได้ เดี๋ยวเราจัดการเลยเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีจ้า